เสื้อพี่แปดทุกคน มันจะบอกว่าตำแหน่งใครอยู่ตรงไหนนะคะ อันนี้เป็นพี่หมิง ซึงกวาน น้องชาน ว้าว แล้วก็อันนี้คือถ้าซื้อครบ2,000จะได้การ์ดนะคะ เยี่ยมแล้วเป็น อันนี้ เป็นจานี่มีพี่จูน โฮชิ อุจิ ซึ่งจีน่ามีแล้ว มีพี่แปดแล้ว
Your Minghao?
I have Minghao already.
Was he?
เฮ้ย แต่อยากได้อัน โอ้โห 3,000เลย I want this one. It's a lamp.
Salam.
น่ารักดิ เฮ้ย จับกูชิบทีมา นี่คืออะไรอะ phone case เหรอ iPhone 14 ตายแล้วไม่มีเลย เฮ้ย เดี๋ยวเก็บตังค์มาซื้อ เดี๋ยวเก็บตังค์มาซื้อ ไหนมาดูการ์ดพี่โอ้ยการ์ดพี่แปดหรอ มันเป็นเจ็ดอันนี้เป็น season greeting นะคะดูพี่แปดดิ แล้วมีอัลบั้มขายด้วยนะคะทุกคน นี่มีแบบเยอะอะมีเสื้อ แล้วก็เอ้ยอินยองอ๋อ แล้วก็มี Merch in the Soup ด้วยนะคะ เรื่องกล้องไม่ไหวแล้วนะ เราได้นี้นะคะ พ่อซื้อเป็นของขวัญคริสต์มาสให้ ว้าว ขอบคุณค่ะ Thank you. Not even buy it, but thank you though. Thank you.
You're welcome.
Who is it?
Minghao.
จงฮัน
Jonghan.
จงฮันดอ
Young handle. That's a young handle.
จง นี่กลับบ้านกันนะ มาตามหาพี่แปดกัน ตื้อดื้อเราเห็นเงาแล้วเราเห็นเงา ตื้อดื้อตื้อดื้ออันยองอันยอง อันนี้คือเราไม่ได้เอาการ์ดมาเลยเว้ยทุกคน แล้วน้องชันหมามีไปไหนนะ น้องชันหมามีไปไหนนะ น้องชันหมามีอยู่อันเดียวพี่แปดกรีดนะ เออจริงด้วย
How do they do that?
เธอตอนนี้พ่อคิดว่าดิฉันเหนือเมนเป็นพี่จอนแล้วแต่ไม่ใช่จ้ะเหนือเมนพี่คุก แต่อันนี้มันมีแบบ คำมันคนนี้พี่วันโนเขียนอันนี้พี่ชี้ ว่าไม่เห็นพี่ชี้เขียน วันโนเขียน ทุกคนเขียน น่ารักแล้วก็เรียนไปเรื่อยๆปะ เดี๋ยวเราไปแกะกันเถอะ อันนี้คือเราจะแกะกันแล้วนะคะ ว้า อุ๊ยลุงกวาง
Cinquan. Hey.
เฮ้ย ลงลึกๆหน่อยดิเข้าไปลึกๆหน่อยดิ
เดี๋ยวแหละคนอยู่
อยากได้พี่แปด
ฮะ
อยากได้พี่แปด
ได้แปดนะ
ดิโน่ก็ได้ เอาใครก็ได้ไม่เอาซึงกวางเพราะว่ามีแล้ว โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็น850
นี่วันนี้เราได้พี่จูนไป อาศัยมา เฮ้ยเราเปิดเลยดีไหม
อ่ะไปเปิดตรงโน้น
อ๋อตรงนี้ดีกว่า
ไปเปิดตรงพี่แปด
เปิดตรงนี้
อ่ะเปิดเองเลยเดี๋ยวถ่ายให้
ถ้าเปิด เดี๋ยวถ้าเราเปิดได้ใครอ่ะเราจะถ่ายรูปคนนั้นโอเคนะ ลุ้นเลย เห็นผมบอลใครผมบอล แม่ได้พี่แปด แม่ได้พี่แปด ทำได้ไงอ่ะ แม่ดวงก็ดี
เออ ได้
ไปถ่ายรูปคนนั้น
ได้ลูกเขย ได้แฝดด้วย
เราได้พี่แปดเราไม่ได้แล้วเราได้ แม่ได้พี่แปดว่ะ
เออได้แฝดด้วย
ทำได้ไง
Am I tripping?